คุณกำลังรับฟัง Story at Night
ณ คอนโดหรูใจกลางกรุงประเทศไทย หญิงสาวผมสีน้ำตาลตัดสั้นกรอมบ่า กำลังนั่งไล่สายตาวนตรวจเรซูเม่ของเธอเป็นรอบที่ร้อย
อืมเอ้ย
ชมพูไพลินถอดถอนลมหายใจหนักหน่วง ขยับนิ้วปิดหน้าจอคอมพิวเตอร์เพื่อพักสายตาลงสักทีหลังจากที่นั่งพิมพ์นั่งลบเอกสารมาหลายชั่วโมงตั้งแต่เช้าจนถึงตอนนี้
ไปหาอะไรดื่มดีกว่า
สาวน้อยขยับลุกจากเก้าอี้ก่อนก้าวอาดอาดลงจากคอนโดดูเพล็กซ์ไปหาน้ำดื่มในตู้เย็น ชมพูไพลินไม่ชอบที่ตนเองเครียดแบบนี้เลย เธอกำลังสับสนและไม่รู้จะจัดการกับความรู้สึกอย่างไร ตลอดชีวิต ยี่สิบหก ปีของลูกสาวคนโตแห่งตระกูลลีมณีจรัสกุลอยู่ในร่องในรอยมาโดยตลอด ดำเนินชีวิตตามคำแนะนำของคุณพ่อคุณแม่ เป็นสาวน้อยอ่อนหวานในโอวาท ลูกรักคนโปรดผู้สมบูรณ์แบบ อันที่จริงมันไม่ใช่เลย ราวสี่เดือนก่อน ชมพูไพลินเพิ่งลาออกจากบริษัทเพราะปัญหาสุขภาพ แม้จะได้รับการรักษาจนหายกลับมาใกล้เป็นปกติ ญาติใกล้ชิดกลับตำหนิต่อว่าเธอกันยกใหญ่ เหน็บแนมและเล่ายกประสบการณ์ในอดีตกลับมาพูดจนเธอหูชาไปหมด ชมพูไพลินได้แต่นั่งปั้นหน้ายิ้มค้าง พูดอะไรไม่ได้นอกจากคำว่าค่ะในวงล้อมของญาติผู้ใหญ่ ดวงตาสีน้ำตาลอ่อน พยายามมองหาความช่วยเหลือจากคุณพ่อกับคุณแม่ให้ช่วยพูดแก้ไขสถานการณ์อันน่าอึดอัดให้บรรเทาเบาบางลง หากแต่บุพการีทั้งสองกลับเมินเฉย สีหน้าผิดหวังในดวงตาของทั้งคู่พาจิตใจของชมพูไพลินจมดิ่ง ตอกย้ำสาวน้อยว่าเธอได้ทำผิดมหันต์ พังทลายความเชื่อใจและความหวังตลอด ยี่สิบหก ปี พวกท่านต้องการเพียงแค่ลูกสาวผู้สมบูรณ์เพียบพร้อมแบบพี่ชายของเธอ หลังจากวันนั้นชมพูไพลินก็เก็บตัวอยู่ในคอนโดที่ได้รับช่วงต่อมาจากพี่ พยายามส่งเรซูเม่หางานใหม่วนเวียนไปเรื่อยๆ แต่พอได้รับการตอบรับจากบริษัท ก็เกิดไม่กล้าออกจากห้องไปสัมภาษณ์เสียอย่างนั้น ปัจจุบันก็อยู่ได้ด้วยรายได้จากการรับจ้างแปลเอกสารภาษาต่างประเทศให้คนรู้จัก กับเงินเก็บหอมรอมริบสมัยยังทำงานอยู่ออฟฟิศ ชมพูไพลินเดินวนเวียนไปมานั่งตรงไหนก็ไม่ติดที่ ใจลอยเกินกว่าจะดูโทรศัพท์หรือหากิจกรรมอื่นมาทำ ดวงตาสีน้ำตาลใสจ้องเวลาบนหน้าจอนาฬิกาดิจิตอล รอคอยให้มันผ่านไปอย่างเชื่องช้า
อีกเดี๋ยวก็จะหมดวันแล้วเหรอ ฮ่า สุดท้าย วันนี้ก็ไม่ได้อะไร
ชมพูไพลินเอนหลังลงบนเก้าอี้นวมกลางห้อง ดวงตาใกล้ปิดเต็มแก่
ยอมยอมจำนนซะ
อย่าฆ่าข้าเลย ข้าเป็นแค่คนรับใช้ อย่าฆ่าข้าเลย
หากว่าท่านก้าวเข้ามาอีกแม้แต่ก้าวเดียว
ท่านท่านขอรับนางไม่หายใจแล้ว
เจ๊ชม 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 เจ๊ชมคะ นอนอยู่เหรอ
เสียงสดใสเนื้อกังวานสูง ดึงชมพูไพลินขึ้นจากท่านอน หญิงสาวขยับเอาขาลงจากเก้าอี้นวม หันมองผู้เป็นน้องสาวเกาะพนักเก้าอี้ยิ้มแย้มมาทางเธอ
โธ่ฟ้า ถ้าจะมาก็บอกเจ๊หน่อยสิคะ
ชมพูไพลินอมยิ้ม ขานตอบเสียงแก่นแก้วจากน้องสาววัย ยี่สิบสอง ปีอย่างเอ็นดู อิงฟ้าแลบลิ้นทำหน้าทะเลนโน้มตัวเข้ามากอดชมพูไพลินเอาไว้ด้วยความคิดถึง อิงฟ้าคลายกอด
ฟ้าส่งข้อความหาเจ๊แล้ว เจ๊ไม่ตอบเลย
เธอเท้าเอวบนใส่ชมพูไพลินผู้เป็นพี่เต็มที่
เอ๊ะ ส่งข้อความมาเหรอ เออเจ๊ขอโทษนะคะ พอดีไม่ได้พกมือถือติดตัวไว้ จำไม่ได้ด้วยว่าวางไว้ไหน
ชมพูไพลินขยับตัวไปมา มองหาอุปกรณ์สื่อสาร จำไม่ได้เลยว่าหย่อนเอาไว้ตรงไหนในคอนโด
ช่างเถอะเจ๊ วันนี้ฟ้ามาก็เพราะเรื่องของเฮีย
อิงฟ้าหมายถึงพี่ชายคนโตของตระกูลลีมณีจรัสกุล ยามพูดถึงพี่ชาย สีหน้าของอิงฟ้าก็บูดบึ้งในพริบตา ราวกับกินยาขมเม็ดโต
ทำไมล่ะคะ ทะเลาะกันอีกแล้วเหรอ
เวลาอิงฟ้ามีเรื่องกับเฮียทีไร ก็จบลงที่การทะเลาะกัน ไม่ยอมมองหน้ากันเสียทุกที ลำบากให้ชมพูไพลินต้องเป็นคนกลางคอยไกล่เกลี่ยอยู่เสมอ แต่หลังจากที่เธอเริ่มเก็บตัวอยู่ในห้อง ความสัมพันธ์ของสามพี่น้องก็เริ่มห่างเหินกันไปทีละนิด
เปล่าแล้วค่ะ เฮียบอกว่าถ้าฟ้ากับเจ๊ชมพูว่าง ก็ไปช่วยเก็บขยะออกจากโกดังเก่าให้หน่อย เฮียเขาอยากต่อเติมบ้าน อยากโละของในนั้นออกไป แล้วทำเป็นโรงจอดชาร์จรถไฟฟ้ารุ่นใหม่
หลังอิงฟ้าพูดจบก็เอามือกอดอกไม่พอใจ ชมพูไพลินรู้ดีว่าน้องสาวของเธอรักอิสระแค่ไหน เวลาถูกใครมาสั่งเจ้ากี้เจ้าการก็ต่อต้านคัดค้านไม่เชื่อฟังก่อนเสมอ ตรงข้ามกับตัวของเธอเสียสนิท ทั้งหัวอ่อนทั้งไม่สู้คน จนบางทีก็อยากได้ความกล้าหาญคอแข็งจากอิงฟ้ามาทวงสมดุล
เข้าใจแล้วล่ะ เจ๊จะไปเคลียร์โกดังให้วันพรุ่งนี้นะคะ รีบทยอยเอาของออก อย่าให้เฮียหัวเสียดีกว่านะ
ชมพูไพลินมองว่าเป็นเรื่องดีเสียอีก จะได้ออกไปสูดอากาศนอกคอนโดเสียบ้าง กลับกันอิงฟ้าที่ส่ายหน้ารัวๆ เพราะไม่อยากเสียเวลาไปเก็บของให้พี่ชายตามคำสั่ง
เจ๊ ถ้าเป็นพรุ่งนี้หนูยังไม่ไปนะ ไม่อยากเจอป๊ากับม้า
อิงฟ้าเกี่ยงงอน พยายามอ้อนขอให้ชมพูไพลินออกหน้ารับงานเก็บกวาดโกดัง รวมทั้งไปเจอพ่อกับแม่แทน นอกจากทะเลาะกับพี่ชาย อิงฟ้าก็ทะเลาะกับคนในครอบครัวมาตั้งแต่ตอนเลือกเรียนต่อระดับปริญญาตรี ลูกสาวคนเล็กไม่ยอมไปเรียนหลักสูตรอินเตอร์เหมือนพี่ชายพี่สาว แถมยังเรียนคณะสายวิทย์แทนที่จะไปเป็นหมอตามที่ผู้เป็นพ่อคาดหวัง ผลของการดื้อรั้นทำให้อิงฟ้าไม่ค่อยกลับบ้านและหลบเลี่ยงจะไปบ้านใหญ่ในวันรวมญาติเสมอ แต่ถึงพ่อกับแม่จะไม่ค่อยพอใจ พวกท่านก็ไม่เคยหมดรักในตัวน้องเล็กของบ้านเลยสักครั้ง ทุกคนยอมรับว่าอิงฟ้าเป็นอัจฉริยะที่มีแนวทางดำเนินชีวิตติสเฉพาะตัวอยู่ไม่น้อยเท่านั้นเอง
จ้าจ้า เจ๊ก็ไม่ได้ไปหาป้ากับม้านานแล้วเหมือนกัน อยู่กันพร้อมหน้าแบบเนี้ย บ้านเราเลี้ยงเป็ดเลี้ยงทะเลขึ้นเหลากันตลอดเลยนะ หมวยเล็กคนตะกละของเจ๊จะพลาดไม่มาจริงเหรอ
ชมพูไพลินแกล้งหยอกเย้าน้องสาวจอมแก่น จนโดนมือบางตีแปะลงตรงต้นแขนไปหนึ่งทีให้พอสะดุ้ง
เดี๋ยวนี้ฟ้ากินคลีน กิน ไอ เอฟ ไม่กินแล้วของมันของทอด เจ๊นั่นแหละจะตัวกลม พุงคับกางเกงเอวสามสองตัวโปรด
อิงฟ้าพูดแซว แต่ก็รู้ดีว่าชมพูไพลินเป็นพวกกินอะไรก็ไม่เคยอ้วน เพราะปากเล็กปากน้อยกินไม่ค่อยทัน แถมยังกินช้าเคี้ยวเอื้องอีก พออิงฟ้าโผล่มานั่งเล่นที่คอนโด ชมพูไพลินก็พอจะลืมความกังวลไปได้หลายส่วน ทำให้เธออยากลุกไปทำอาหารและนั่งกินข้าว ดูซีรีส์กับน้องสาวแสนน่ารักจนมืดค่ำ หลังอิงฟ้าขอตัวกลับบ้าน ชมพูไพลินก็หันหน้ากลับเข้าหาคอมพิวเตอร์อีกครั้ง เธอตัดสินใจส่งเรซูเม่ยื่นกับบริษัทที่เล็งมาเนิ่นนานได้สักที
อาชมพู วันนี้หมวยเล็กไม่มาด้วยเหรอ
คุณแม่เอ่ยปากถามถึงอิงฟ้าตั้งแต่เห็นหน้าของชมพูไพลินเข้ามาจอดรถในรั้วบ้าน วันนี้เธอสวมชุดเสื้อเชิ้ตสีชมพูกับกางเกงผ้าขาสั้นเพื่อช่วยให้ขยับตัวได้คล่องแคล่ว เหมาะแก่การช่วยทำงานเก็บกวาดโกดัง ลูกสาวคนโตแห่งบ้านลีมณีจรัสกุลยกมือไหว้คุณแม่แล้วยิ้มน้อยๆเพื่อซ่อนความผิดหวังเอาไว้
สวัสดีค่ะม้า พอดีหมวยฟ้าบอกว่ามีธุระ หนูเลยมาทยอยเก็บของในโกดังให้เฮียค่ะ
เธออธิบายสาเหตุที่มาวันนี้ให้คุณแม่ฟัง
เข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว
หลังจากได้ยิน มารดาก็ถอนหายใจออกมา
งั้นม้าไม่กวนแล้ว หนูอยากกินอะไรก็บอกสาลี่นะ ให้อีไปหามาให้กิน วันนี้ม้ากับป๊าจะไปไหว้ศาลเจ้า
หญิงสูงวัยพูดจบก็เดินเข้าไปในบ้าน ชมพูไพลินสัมผัสได้ถึงความเย็นชาระหว่างเธอกับคนในครอบครัวจนมือเย็นไปหมด
อย่าไปคิดมากเลยชมพู วันนี้รีบเก็บของแล้วรีบกลับดีกว่า
หญิงสาวเดินไปขอกุญแจโกดังมาจากป้าสาลี่คนรับใช้เก่าแก่ประจำตระกูล
คุณหนูชมพูคะ วันนี้ป้าไปซื้อขนมที่คุณหนูชอบจากร้านดังมาเมื่อเช้า คุณหนูหยิบทานได้เลยนะคะ
พอสาลี่เห็นว่าคุณหนูของพวกเขากลับมาเยี่ยมบ้านในรอบหลายเดือนก็ยิ้มแก้มปริยกน้ำยกขนมมาให้ชมพูกินด้วยความรักและคิดถึง
ส่วนมื้อกลางวัน ป้าจะทำอาหารให้สุดฝีมือเลย คุณหนูอยากทานอะไรเป็นพิเศษไหมคะ
ขอบคุณนะคะคุณป้า หนูทานอะไรก็ได้ค่ะ
ชมพูไหว้รับน้ำใจของหญิงรับใช้ด้วยรอยยิ้มมีความสุข แต่เธออยากรีบจัดการกับโกดังให้เสร็จเรียบร้อยภายในเที่ยงวัน
พอดีวันนี้หนูมาช่วยเฮียเก็บของในโกดัง หนูขอกุญแจที่เฮียฝากป้าสาลี่ไว้ได้ไหมคะ
ตายแล้วตายแล้ว คุณหนูชมพู ในนั้นของรก ฝุ่นก็เยอะ คุณหนูจะแพ้ฝุ่นคันแมลงกันหมดพอดี เดี๋ยวป้าไปเตรียมอุปกรณ์กับหน้ากากกันฝุ่นให้นะคะ
พอป้าสาลี่ได้ยินว่าคุณหนูสุดที่รักจะไปจัดการทำความสะอาดเธอก็รีบผลุนผันออกไปเตรียมอุปกรณ์ของใช้มาให้ชมพูไพลินทันที ไม่นานนักชมพูก็เปลี่ยนเป็นเสื้อแขนยาวกางเกงคลุมข้อเอาไว้กันฝุ่นตามคำแนะนำของผู้เชี่ยวชาญเรื่องการทำความสะอาด แม้ป้าสาลี่จะอยากช่วยคุณหนูมากแค่ไหนก็ไม่สามารถเข้าไปในโกดังได้ มันเป็นกฎของตระกูลที่สืบทอดส่งต่อกันมาตั้งแต่เริ่มสร้างบ้านหลังนี้ขึ้น เพราะข้าวของในนั้น ล้วนเป็นวัตถุโบราณอายุหลายร้อยปี เก็บรวมกับภาพถ่ายและอะไรก็แล้วแต่เท่าที่ตระกูลของเธอจะรวบรวมเอาไว้มาช้านาน จึงอนุญาตให้แค่ผู้สืบสายเลือดลีมณีจรัสกุลเท่านั้นที่จะเข้าไปจัดการได้ เท่าที่ชมพูจำความได้ ตั้งแต่เธอเกิดมา ก็ไม่เคยเห็นประตูโกดังถูกเปิดมาทำความสะอาดหรือตรวจเช็คสภาพเลยสักครั้งเดียว ข้างในคงมีแต่กองฝุ่นและแมลงซ่อนอยู่เยอะแน่แน่
ฝุ่นเยอะจังเลย
ชมพูไขกุญแจโกดังก่อนจะดันประตูเข้าไป ประตูคู่ทำจากเหล็กฉลุลวดลายมังกรค่อยๆเปิดออกให้เห็นชั้นวางของเรียงรายเป็นทิวแถว ชมพูคลำหาสวิตช์ไฟ แต่เหมือนว่าภายในโกดังจะไม่ได้เดินระบบไฟฟ้าเอาไว้ เธอจึงต้องเริ่มจัดเก็บข้าวของด้านในด้วยโคมไฟ แอล อี ดี ใส่ถ่านทีละมุม ภายในโกดังมีฝุ่นน้อยกว่าที่ชมพูไพลินคิด มันค่อนข้างสะอาดและมีกลิ่นอับออกมาจากบรรดาวัตถุโบราณ ชมพูไล่สายตามองถ้วยชามรามไหและหุ่นปั้นโลหะด้วยความเพลิดเพลิน ตามประสาคนที่เคยเรียนวิชาเลือกด้านประวัติศาสตร์มา ไม่เข้าใจเลยจริงๆว่าทำไมเฮียถึงอยากรีบรื้อโกดังเก่าแก่ของตระกูลทิ้ง ทั้งยังไม่ยอมมาดูดำดูดีสมบัติของตระกูลอีกด้วย ชมพูไพลินคิดว่าจะเก็บเอาพวกขยะหรือของสภาพแย่ออกไปทิ้งก่อน แล้วจึงเริ่มไล่ทำรายชื่อวัตถุโบราณสภาพดีทีละชิ้น ของสวยงามอายุกว่าร้อยปีเหล่านี้ควรถูกนำไปตั้งโชว์เป็นแหล่งความรู้ แทนที่จะต้องนอนจมฝุ่นอยู่ในความมืดตลอดกาล ระหว่างลงมือเก็บกวาด ชมพูก็ไปสะดุดกับม้วนคัมภีร์โบราณเข้า เธอลองแกะเชือกผ้าอย่างแผ่วเบาเพื่อกางอ่านเอกสารด้านใน
โห อะไรกันเนี่ย
ดวงตาสีน้ำตาลอ่อนเบิกกว้าง หลังเห็นตัวอักษรจีนโบราณถูกเขียนอัดแน่นเต็มไปหมด
เอ่อ ภูเขา แม่น้ำทิศใต้ ถ้ำมรกต
ชมพูไพลินขุดความรู้เกี่ยวกับภาษาจีนโบราณออกมา แต่ก็ทำได้แค่การแกะตัวอักษรไปทีละคำ อ่านไปได้ไม่คืบหน้าสักเท่าไหร่ สายตาพยายามไล่ไปจนเห็นคำว่าสมบัติเขียนเอาไว้
หรือว่านี่จะเป็นแผนที่สมบัติ
ความคิดซุกซนแล่นผ่านเข้ามาในสมองของเธอในทันที ชมพูไพลินชื่นชอบเกมปริศนาและความท้าทาย เธอคิดว่าม้วนคัมภีร์เหล่านี้อาจเกี่ยวข้องกับสมบัติที่ถูกซ่อนและรอการค้นพบ คิดได้ดังนั้นก็รีบเก็บกวาดเอาม้วนกระดาษทั้งหลายลงตะกร้า เธอจะนำพวกมันไปแปลเล่นที่คอนโดระหว่างหางานไปพลางๆ
คุณหนูชมพูคะ
มาพักดื่มน้ำทานขนมก่อนสิคะ ป้าทำข้าวต้มปลากระพงที่คุณหนูชอบเอาไว้แล้วค่ะ
ป้าสาลี่ส่งเสียงเรียกชมพูไพลิน หลังปล่อยให้คุณหนูลงมือเก็บกวาดโกดังอยู่นานสองนาน
จ้า หนูกำลังออกไปนะ
ชมพูหิ้วตะกร้าใส่คัมภีร์โบราณเดินออกไป เธอหมกตัวอยู่คนเดียวจนพระอาทิตย์เคลื่อนคล้อยเด่นจ้ากลางศีรษะ หญิงสาวรีบเดินดุ่มเก็บม้วนกระดาษใส่ท้ายรถแล้วล็อกเอาไว้อย่างระมัดระวัง ชมพูไพลินพักรับประทานอาหารที่ป้าสาลี่ได้จัดแจงเอาไว้ให้ เธอชอบรสมือทำข้าวต้มของป้าสาลี่เป็นที่สุด เนื้อปลากระพงสีขาวนอนแทรกอยู่ในเม็ดข้าวสวยเปื่อยกำลังดี พร้อมหอมเจียวและผักโรย หลังกินจนข้าวต้มเกลี้ยงชาม ชมพูก็กินวุ้นกะทิแช่เย็นของโปรดของตนอีกสามชิ้น จึงขอตัวไปจัดการโกดังต่อ เวลาล่วงเลยจนฟ้าใกล้มืด ชมพูไพลินมัดถุงขยะได้สามถุงใหญ่ ในนั้นใส่พวกขยะและของที่ชำรุดจนไม่สามารถซ่อมประกอบได้อีก ส่วนของสภาพดีเธอก็ห่อกระดาษใส่กล่องพลาสติกเอาไว้ พร้อมแปะรายชื่อสิ่งของที่เธอจัดแยกประเภทอย่างคร่าวๆไว้ที่หน้ากล่องทุกใบ ของในโกดังทั้งหมดถูกย้ายลงกล่องจนหมดเรียบร้อย เหลือเพียงชั้นวางของว่างเปล่าเรียงรายอยู่ภายใน ไม่น่าเชื่อเลยว่าเธอจะจัดการเก็บของทุกอย่างเสร็จได้ด้วยตัวคนเดียว ชมพูไพลินบิดคลายความเมื่อยล้าและลงกลอนล็อกประตูโกดังไว้ตามเดิม
ชมพูยังไม่กลับเหรอ
เสียงทุ้มดังเรียกเธอจากข้างหลัง
เฮีย
ชมพูไพลินรีบหันกลับไปมอง ชายที่ยืนอยู่คือพี่ชายของเธอ เขาหน้าตาถอดแบบมาจากพ่อ โดยเฉพาะดวงตาสีดำเข้มกับคิ้วดกหนา
หนูเก็บโกดังเสร็จพอดีเลยค่ะ แยกของเอาไว้แล้ว ถ้าเฮียไม่รู้จะยกไปตั้งที่ไหน เดี๋ยวหนูเอาไปหาที่ตั้งเอง
ชมพูไพลินเดินมาหา เธอไม่อยากจ้องตาพี่ชายโดยตรง จึงเอาแต่ยิ้มจนตาหยีแทน
ไม่เป็นไร เดี๋ยวเฮียหาที่ตั้งเอง ขอบใจมาก แล้ววันนี้ฟ้าไม่มาด้วยเหรอ
เขาถามถึงน้องสาวคนเล็ก เพราะปกติมักจะเห็นคู่น้องสาวชอบไปไหนมาไหนด้วยกัน
วันนี้น้องฟ้าไม่ได้มาค่ะเฮีย งั้นหนูกลับคอนโดก่อนนะคะ
เธอขอตัวกลับเพราะไม่อยากได้ยินอะไรแปลกๆออกมาจากปากพี่ชายของเธออีก
เดี๋ยวก่อนชมพู พรุ่งนี้เฮียมีเพื่อนร่วมงานมาแนะนำให้รู้จัก จะได้สนิทกันเอาไว้
พี่ชายคนโตพูดจบก็เดินเข้าบ้าน เป็นไปตามคาด เฮียคงอยากให้เธอรีบแต่งงานออกไปจากตระกูลเสียที สำหรับพี่ชายผู้บ้างานคลั่งไคล้ความสำเร็จ พอเห็นน้องสาวลาออกจากงานเก็บตัวอยู่ในคอนโด ก็ทึกทักเอาเองว่าชมพูไพลินถึงวัยมองหาสามีแทนการทำงานประจำ หญิงสาวรีบก้าวเท้ายาวๆไปขึ้นรถกลับบ้าน เธอซบหน้าลงบนพวงมาลัย รู้สึกหมดอาลัยตายอยากกับความคิดหัวโบราณของพี่ชายคนโตเป็นที่สุด
เฮ้ย เข้าใจแล้วล่ะ ว่าทำไมอิงฟ้าถึงเอาแต่ทะเลาะกับเฮีย
ชมพูไพลินไม่ใช่คนกล้าเหมือนกับน้องสาวคนเล็ก เธอถนัดทำเป็นยิ้มพยักหน้าโดนคนอื่นรังแกมาตั้งแต่เด็ก อาศัยว่าเป็นที่รักของผู้ใหญ่จึงมีโล่คอยกำบังปกป้องมาตลอด ถึงแม้ตอนนี้เธอจะโตเป็นผู้ใหญ่เต็มตัวแล้ว แต่คนในครอบครัวก็ยังทำร้ายความรู้สึกของเธออยู่ร่ำไป แม้บนถนนทางยาวที่พาเธอกลับไปสู่คอนโดจะเงียบเหงา ก็ยังไม่เปลี่ยวใจเท่ายามอยู่กับคนในครอบครัวเสียอีก ระหว่างกำลังคิดไปเรื่อยเปื่อย เธอก็ผ่อนคันเร่งเตรียมหยุดรถตามสัญญาณไฟที่เปลี่ยนจากสีส้มเป็นสีแดงตรงหน้า รถของชมพูไพลินจอดนิ่งอยู่เพียงคันเดียวบริเวณนั้น ระหว่างรอสัญญาณไฟเปลี่ยนสี เธอก็เลือกเปิดเพลย์ลิสต์เพลงโปรดขึ้นมาฟัง ขณะนั้นเอง ดวงไฟหนึ่งคู่ก็สว่างโร่ขึ้น และมันก็ขยายใหญ่ขึ้นอย่างรวดเร็ว
อย่าฆ่าพวกข้าเลยนะ อย่าทำอะไรพวกข้าเลย
ไม่ ท่านจนมุมแล้ว
คุณหนู